สวัสดีครับกับผมนาวาเอกเบญจมาภรณ์วงศ์นครสว่าง ผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารเรือนะครับสำหรับวันนี้ก็จะขออนุญาตแนะนำในส่วนของขบวนรถแห่เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในส่วนของกองทัพเรือนะครับ เราใช้ แนวความคิดในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ท่านที่เกี่ยวในส่วนที่กองทัพเรือรับผิดชอบนะครับ คือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการนี้พระองค์ท่านมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับโครงการนี้ว่า ให้สำรวจตั้งแต่ยอดเขาถึงใต้ทะเล ดังนั้นโครงการนี้เราจึงนำภาพที่เป็นเกาะที่ทำการสำรวจ จากเกาะแสมสาร ซึ่งเป็นเกาะที่ เกาะแห่งการอนุรักษ์และศึกษา พืชพันธุ์และทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ไล่เลียงลงมาจนถึงท้องทะเล ดังนั้นในคอนเซปต์ของ ขบวนรถเนี่ยก็จะมองเห็นว่า บนเกาะเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆ ซึ่งอาจจะดูแปลกตามากกว่าขบวน รถอื่นๆ เนื่องจากว่าเราใช้ พืชผัก จริงๆ เอานำมาประดับประดาเพื่อสื่อให้เห็นว่า คนกับทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเราจะสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ รวมทั้งเป็นการที่ใช้วัสดุจากธรรมชาติ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เราจึงได้นำพืชผักต่างๆ มาประดับเป็นภูเขาให้เห็นถึง อีกอย่างหนึ่งก็คือให้เห็นถึงความหลากหลายของพืชพันธุ์ที่มีอยู่บนเกาะแสมสารด้วยครับ ครับสำหรับตัวจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของขบวนรถนี้ก็คือ เราจะมองเห็นเป็นลักษณะเป็นหยดน้ำ ซึ่งอันนี้ออกแบบมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า โครงการนี้เกิดจากน้ำพระทัยของพระองค์ท่านนะครับ นั่นหมายความว่าน้ำพระทัยของพระองค์ท่านเนี่ยก็จะหยดลงมาสู่ยอดเขาจนถึงใต้ทะเล เราจะมองเห็นหยดน้ำด้านล่าง หยดน้ำด้านล่างเนี่ยก็เปรียบเสมือน จากที่น้ำพระทัยของพระองค์ท่านหยดหลั่งลงมาถึงท้องทะเลเนี่ยก็เป็นการ รวมแรงร่วมใจของคนทุกภาคส่วนในการที่จะร่วมมือกันในการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ นอกจากนี้อีกจุดหนึ่งไฮไลท์ของพืชพันธุ์ พืชที่มี เฉพาะเป็นพิเศษที่มีเฉพาะอยู่ที่เกาะแสมสารนี่ก็คือ ตัวนี้คือนอกจากป่าโกงกาง ป่าชายเลนที่เราเห็นแล้วเนี่ยจะมีเฟิร์นกูดหางนก ซึ่งเป็นเฟิร์น ที่พบได้เฉพาะที่เกาะแสมสารเท่านั้นครับ เราจึงนำมาประดับประดาไว้บนขบวนรถแห่เฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ครับ ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ อย่าพลาดนะครับ ในวันที่ 30 มีนาขบวนแห่รถเฉลิมพระเกียรติเนี่ยจะแล่นผ่านที่ประทับของพระองค์ท่าน แล้วก็เพื่อให้ประชาชนได้ชมความสวยสดงดงามของขบวนรถแห่ของแต่ละหน่วยงานนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมชมงานในวันที่ โดยเฉพาะในเรื่องของขบวนรถแห่เฉลิมพระเกียรติในวันที่ 30 มีนาคมนี้ครับ ขอบคุณครับ